แนวโน้มราคาทองคำ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวโน้มจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันด้วยเทคนิค trendline นะครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราครับ ก็จะมีเนื้อหาในนี้มีทั้งหมด ห้า อินดี้นะครับ เราจะใช้เนื้อหาในนี้ในการฝึกฝนเรียนรู้ไปด้วยกันไปเลยนะครับ trendline บอกอะไรกับเราบ้าง technical ตัวนี้สำคัญมาก ในวันนี้เรามาเรียนรู้กันแบบลึกๆเจาะลึกด้วยกันเลยนะครับ ไปเลย ทองคำตอนนี้สำหรับราย เรามาดูตั้งแต่ราย week เลยนะครับ ราย week บอกว่าตอนนี้ทองคำเป็นอย่างไรครับกับ trendline ไปกันเลยครับ จากจุดสองจุด เราสามารถตีเทรนคู่ขนานได้นะครับ นี่คือเส้นแรกครับ จาก low ที่หนึ่งผ่าน low ที่สอง เรียบร้อยพอเราได้เสร็จแล้วนะครับ วางตรงๆ แล้วเราก็ Copy เส้น Cloning เส้นนะครับ แล้วนำไปไว้ที่จุดด้านบนครับ ตอนนี้ปรากฏว่าอะไรครับ ราย week รายสัปดาห์เนี่ย สังเกตไหมครับว่าราคาขึ้นมายืนแล้วนะครับ ขึ้นมายืน บนเส้นเทรนนี้แล้วนะครับ เป็นการสวิงขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นภาพไหมครับ แล้วมาทดสอบเทรนด้านบนอยู่อย่างนี้เลยนะครับ อ่า ปัจจุบันเป็นแบบนี้ ซึ่ง เส้นเทรนคู่ขนานนี้จะยืนได้ไหม ถ้ายืนได้เนี่ย มันจะเป็นการส่ง ส่งราคาให้ขึ้นต่อไปนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วย รายงานตัวกันเข้ามาครับ ถ้าเส้นเทรนนี้สามารถยืนเส้นแนวโน้มได้ นั่นหมายถึงราคาจะมีแนวโน้มของการขึ้นต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยืนไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย หมายถึงยังไง หมายถึงว่าก็จะยืนอย่างนี้แล้วก็จะดันตัวขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้ทะลุเทรนนี้ลงมาก็จะกลับเข้ามาอยู่ในรางคู่ขนานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือราย week บอกว่าราคากำลังรอเลือกทางนะครับว่าจะขึ้นต่อหรือจะพอแค่นี้ นี่คือแนวโน้มหลักเลยนะครับ บอกกับเราว่าถ้าขึ้นต่อก็เป็นกรณีที่หนึ่ง ถ้าไม่ขึ้นก็เป็นกรณีที่สอง หมายถึงกลับเข้ามาอยู่ในรางคู่ขนานสีน้ำเงิน ตรงนี้เป็น time frame ราย week รายสัปดาห์ บอกให้รู้ว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นแน่นอนแล้วแหละ แต่ขาขึ้นนั้นจะมีการพักตัวกลับเข้ามาอยู่ในเทรนคู่ขนานสีน้ำเงินไหม หรือจะสร้างเทรนคู่ขนานใหม่ หรือจะสร้างเทรนใหม่ เทรนใหม่คืออะไร เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ time frame ที่เล็กกว่านี้ เพราะราย week ยังไม่ได้บอกครับ ราย week บอกแค่ว่าตอนนี้กำลังทดสอบ หาแนวรับที่แข็งแข็งก็คือเทรนด้านบนนั่นเองนะครับ ทดสอบอยู่ โอเคนะครับ ทุกท่านตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครเชียร์ให้ทองเป็นแนวที่จะสร้าง speed line ขึ้นต่อก็จะเป็นกรณีที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าจะ up trend swing up swing down ต่อไปก็จะเป็นกรณีที่สองครับ ตามคู่ขนานสีน้ำเงินนั่นเอง นี่ก็คือ time frame ราย week บอกกับเราแบบนี้ เราไปจดเลยครับราย week บอกว่าเป็น up trend นะครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อที่ time frame ราย day ครับ และราย day บอกอะไรกับเรา เมื่อราย week บอกแบบนี้นะครับ รอเลือกทาง เห็นภาพไหมครับ time frame ใหญ่เลยนะครับ สัปดาห์ละแท่งบอกกับเราว่าราคากำลังรอเลือกทางว่าจะเป็น speed line up ขึ้นไปเลย shoot ขึ้นไปหรือจะย่อกลับเข้ามาสวิงอยู่ในคู่ขนานสีน้ำเงินต่อไปก็ต้องรอดูกันนะครับ ตรงจุดนี้สำคัญมากครับเป็น หนึ่ง หรือ สอง นะครับ ไปดูกันต่อที่ time frame ราย day ครับ เมื่อราย สี่ ชั่วโมงบอกแบบนี้ราย day บอกอะไรกับเรา เรามาดู time frame ราย day รายวันวันละแท่งบอกอะไรบ้างเอ่ย time frame ราย day บอกกับเราแบบนี้ครับ นั่นก็คือ ตอนนี้เป็น up trend หรือเป็น sideway หรือเป็น down trend ครับ ไปกันเลย จุด สาม จุดตีเส้นเทรนได้ราย day จากเทคนิคของหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับราย day ขอใช้เป็นสี สีดำครับโคนิ่งเส้นเอาไปไว้ที่ด้านบน ไว้ที่จุดด้านบนครับ ที่อยู่ระหว่างจุด สอง จุดที่ด้านล่างนะครับ ก็เป็น สาม จุด จุดมาจากไหนครับ จุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ ลากผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญตรงนี้นะครับ ได้เส้นด้านล่าง หนึ่ง เส้นนะครับ เส้นตรงมา หนึ่ง เส้น แล้วเราโคนิ่งเส้นเอาไว้ที่จุดที่ด้านบนที่อยู่ระหว่างจุด สอง จุดที่ด้านล่างครับ เราก็ได้เทรนคู่นี้มานะครับราย day บอกกับเราว่าไงครับ ราคาเป็นอย่างไร ดูเลย นี่ครับราคาสวิงขึ้น สวิงลง สวิงขึ้นนะครับ ทดสอบเส้นเทรนด้านบน แล้วยังไม่ผ่านครับ นี่ปั้งมาอย่างนี้ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบเส้นเทรนด้านบน สีดำกับอะไรครับ กับเส้นเทรนสีน้ำเงินของราย week เห็นไหมครับ ราคาอยู่ในอยู่ระหว่างเส้นสีดำด้านบนกับเส้นสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ วิ่งอยู่ในแนวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เป็นอย่างไรล่ะ เอาเข้าจริงๆนะเวลานี้เหมือนจะทำเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างไหม <laughs> ก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างไหม หรืออย่างไรหรือเป็นการ swing high swing low แล้วดันตัวขึ้น ก็ต้องรอดูกันนะครับ จังหวะนี้ต้องรอกันอย่างเดียวเลยนะครับ low ก็จะอยู่ที่ประมาณเส้นล่าง สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย เนาะ high ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย อ่ะครับ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย โอ้ เจ้าเส้นสีดำกับเส้นสีน้ำเงินนี่ห่างกันอยู่ สองร้อย เหรียญเลยนะครับ สมาชิก เพราะอะไรครับ เพราะเส้นสีดำเป็นของราย day ส่วนเส้นสีน้ำเงินเป็นของราย week time frame มันใหญ่ครับดังนั้นเราเห็นเล็กๆ แคบๆ แค่นี้เนี่ย ระหว่างเส้นสองเส้นนี้ห่างกัน สองร้อย เหรียญนะ โอเคนะทุกท่าน เข้าใจครับราย day เป็น up trend นะครับ ไปเขียนเลยราย day ก็เป็น up trend แบบนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อที่ time frame ราย สี่ ชั่วโมง เมื่อราย day เป็น up trend ราย สี่ ชั่วโมงบอกกับเราว่าอย่างไร ไปดูกันเลยนะครับ มาถึง time frame ราย สี่ ชั่วโมง เราต้องนำ low มาใช้ low ที่มาก็คือ low ที่นี่เลยครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนั่นเองอ่ะจุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ เราจะเห็นเลยนะครับว่าณเวลานี้เส้นที่ว่าก็คือเส้นนี้ครับ ด้านบนก็คือจุดนี้ครับ จุดที่หนึ่ง สองพันสามร้อยหกสิบแปด เหรียญ ลากผ่านจุดที่สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญ แล้วโคลนนิ่งเส้นเอามาไว้ที่จุดที่อยู่ระหว่าง จะวางตรงไหนก็ได้ครับ ที่อยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันได้ทั้งสองจุด เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง ตัวไหนต่ำกว่าระวางที่ตัวนั้นเลยครับ ตอนนี้คุณยุทธขอวางที่นี่ครับ เพราะตัวนี้มันต่ำกว่า นะครับ ตัวไหนต่ำสุดระวางที่ตรงนั้นเลย อยู่ระหว่างไม่ผิดกฎอยู่แล้วนะครับ จะได้ว่ารายสี่ชั่วโมงเป็นอะไรครับ up trend หรือ down trend เป็น up trend อยู่นะครับ มันมีแต่ไหม ต้องถามสมาชิกว่า up trend ก็จริงมีแต่ไหม มีนะครับ มันแต่อยู่นะ มันแต่อะไร มันแต่อะไร มันแต่ตรงนี้ครับเนี่ย สมาชิกเห็นตรงนี้ไหมครับ อ่า ให้เป็นสี สมาชิกเห็นวงกลมสีแดงตรงนี้ไหมครับ วงกลมสีแดงตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ยราคานะมันหลุดเทรนลงมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวขยายมาดูกันนะครับ ขยายมาดูกันนี่ ปั้ง แบบนี้ ขยายกราฟมาดูกันครับ ที่วงกลมสีแดงนะครับ เห็นภาพไหมครับว่า ราคามันหลุดเส้น trend up trend ลงมานิดนึง เมื่อวานมันสะบัดหางลงมานะครับ แล้ววันนี้เนี่ย วันนี้ทำไม วันนี้ราคากำลังพยายามจะขึ้นไปยืน เดี๋ยวงั้นเราต้องลากให้ตรงๆแล้วงานนี้ เพื่อที่จะให้เกิดความแน่นอนนะครับ ของการใช้เส้นเทรนเราจะต้องลากให้เป๊ะเลยนะครับ เช่น เป๊ะที่ปลาย ปลาย ปลายสามเหลี่ยมของป้ายราคาเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า pivot point โชว์ป้ายราคามาเนาะ มันมีมุมสามเหลี่ยมของป้ายราคาอยู่นะครับ เราเอาไปวางตรงนั้นให้แบบให้พอดีเลยนะครับ ทั้งสองจุดเนาะ แล้วเราก็ค่อยโคลนนิ่งเส้น นะครับ โคลนนิ่งเส้นแล้วเอาไปไว้ที่ด้านล่าง แล้ววางให้พอดีเลยครับ ให้มันเป๊ะเลยอ่ะเป๊ะมุมปลายสามเหลี่ยมครับ เพื่อที่เกิดความแน่นอนในการที่เราจะใช้เส้น trend นะครับ โอเค พอได้เสร็จแล้ว คราวนี้เป๊ะแล้วครับ เป๊ะปังเวอร์เลยครับ สังเกตว่าราคาหลังจากสะบัดหางลงไปนะ แล้วมีการย้อนกลับขึ้นมาเพื่อทดสอบเส้นตัวนี้อีกครั้งเห็นไหมครับ เช้านี้เลย เช้านี้เลยนะครับ เมื่อวานหลุดลงไปเนาะทำโลไว้ที่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วมีการสะบัด แล้วมีการดีดตัวกลับ rebound กลับขึ้นมาทดสอบเส้น trend แนวโน้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ trend นี้สำคัญมากนะครับ ยืนได้ไหม ถ้ายืนได้มันจะขึ้นกลับเข้ามาใน trend คู่ขนานสีแดง uptrend ของรายสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามันยืนไม่ได้นะครับ มันจะร่วงลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะ ดังนั้นตรงนี้ครับ เราต้องรอดูวันนี้ครับบอกให้รู้ว่ารายสี่ชั่วโมงบอกว่า รายสี่ชั่วโมงบอกว่าต้องรอดูเลยครับ เจ้า trend สีแดงเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณถ้าเอาเมาส์จิ้มไปที่สมมติเผื่อมาหนึ่งแท่ง ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยหก เหรียญประมาณเนี้ย สองพันสี่ร้อยหก เหรียญนะครับ โดยประมาณเอาเอาเอาปลายไส้แท่งสีแดงยาวๆก่อนหน้าเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ ปลายไส้นี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้า เหรียญครับ ดังนั้นแนวต้านมันก็เลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเข้าใจใช่ไหมครับ แนวต้านอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ สองพันสี่ร้อยเก้า เหรียญ แล้วก็แนวรับอีกแนวหนึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างเนาะ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เราเอาไปวางที่ด้านล่างครับ โลด้านล่างเมื่อวานนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญตรงนี้ครับ จะเห็นว่าณเวลานี้ครับ ราคาจาก trendline เนี่ยจากแท่งเทียนแล้วก็ trendline นะครับ อันนี้เราไม่มีเทคนิคอื่นเลยนะ เรามีแค่สองเทคแค่เทคนิคนี้เทคนิคเดียวเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเทคนิคนี้มันบอกว่าตอนนี้ราคากำลังสวิงอยู่ในกรอบสีน้ำเงินเส้นบางๆ เส้นนี้ก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้า เหรียญถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญ กรอบนี้สำคัญนะครับ กรอบนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่ามันทะลุ high ก็จะขึ้นต่อ ถ้ามันหลุด low มันลงต่อนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เส้น trend นะครับ มันอยู่ตอนนี้มันคอเคลียร์กรอบนี้คือสร้างขึ้นเพื่อให้แบบว่าเป็นการทดสอบเส้น trend แนวรับเส้นนี้เลยครับว่าจะรับอยู่หรือรับไม่อยู่เจ้าเส้น trend สีแดงเส้นนี้นะครับ ของรายสี่ชั่วโมงเนี่ย แล้วมันก็ไปตรงกับแนวรับจิตวิทยา สองพันสี่ร้อย ด้วยนะครับ ทุกท่านเข้าใจขอห้าคนละตัวครับ ถ้าเข้าใจกรอบสีแดงตรงนี้สำคัญนะครับ เป็นจุดที่เราจะต้องดูกันนะครับ ตรงนี้แนวรับแนวต้านต่างๆเกิดขึ้นจากไหน เราสามารถหาได้จาก trend จากแท่งเทียนง่ายๆแค่นี้เลยครับ บางครั้งเนี่ยอินดี้ตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เลย ถ้าเราใช้ trend เก่งๆ เราอ่านแท่งเทียนเป็น เราใช้เส้น trend เป็น แล้วใช้เก่งๆ ใช้ได้ถูกต้องอะไอ้คำว่าเก่งของผมก็คือใช้ได้ถูกต้องอะนะครับ ก็ประมาณนี้เอง หลักการ trendline มีง่ายๆอยู่แค่อะไรครับ จุดสามจุดตีเส้นเทรนคู่ขนานได้ นี่คือหลักการจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราเลยนะครับ หลักการมีแค่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามาใช้งาน เราแค่ตีให้ตรงนะครับ ตีให้ถูกตามหลักการ แค่นี้ ทุกอย่างมันก็ง่ายมากนะครับ กับคำว่า trend โอเคนะ แล้วเราก็ใช้แท่งเทียนในการดูแนวโน้มไปแค่นี้เลยครับ หลักง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ลองไปฝึกหัดกันดูนะ เราไปกันต่อครับ ไปกันต่อที่ไหน รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อรายสี่ชั่วโมงบอกแบบนี้ เราก็ไปใส่นิดนึง รายหนึ่ง สี่ชั่วโมงบอกว่า up ก็จริงนะครับ มันมีแต่ว่าใช่หรือเปล่า เพราะมันหลุดลงมาเนาะ ถ้ามันหลุดลงไปเนี่ย มันจะไม่ up นะครับ มันจะสร้างเทรนใหม่ เพราะนั้นเราต้องใส่ question mark ไปที่รายสี่ชั่วโมง มันเป็น up trend ก็จริงนะครับ แต่มันมีข้อสงสัยอยู่ ตอนนี้มันกำลังมีข้อสงสัยอยู่ที่รายสี่ชั่วโมงให้รอดูนะ เครื่องหมาย question mark หมายถึงรอดูนะครับ ดังนั้นรายสี่ชั่วโมงนี้จึงเป็นจุดสำคัญของเกมทองคำในวันนี้นะครับ เกมทองคำล่าสมบัติในวันนี้เลยนะครับ เราไปดูกันต่อครับ เมื่อรายสี่ชั่วโมงบอกแบบนี้ รายหนึ่งชั่วโมงบอกอะไรบ้าง ลงไปที่รายหนึ่งชั่วโมง ต่อเลยนะ เข้าใจนะครับ มาแล้วรายหนึ่งชั่วโมง จุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ อุ้ยรายหนึ่งชั่วโมงอยู่ไหนแล้วเนี่ย จุดสามจุดหาก่อนนะครับ นี่ครับสามจุดล่าสุดนะครับ ของรายชั่วโมงเจอแล้ว ล่าสุดจาก Pivot Point โชว์ให้เราได้รู้ สมาชิกเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะ เห็นจุดล่าสุดแล้วเนาะ อ่า เราก็ไปตีเลยครับ เอาเส้นเทรนมา ไปที่กล่องเครื่องมือ trendline คลิกไปเลยครับ จุดที่หนึ่งลากผ่านจุดที่สองเรียบร้อย เอาตรงๆเลยนะครับ สมาชิกสีเขียวนะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นเอาไปไว้ที่ด้านบนนะครับ ด้านบนอยู่ตรงไหน อยู่ระหว่างแบบนี้ วางตรงๆนะครับ เพราะถ้าเราวางตรงเนี่ย เวลาเราไปหาแนวรับแนวต้านจากเส้นเทรนเนี่ย มันจะเป๊ะเวอร์ เป๊ะปังปังเวอร์ เข้าใจความหมายผมใช่ไหม เป๊ะปังดังเวอร์ จุดที่หนึ่ง ตรงนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ลากผ่านจุดที่สอง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นะครับ ได้เส้นสีเขียวด้านล่าง แล้วเราโคลนนิ่งเส้นออกมา แล้วไปวางที่จุดที่อยู่ระหว่างด้านบน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แนวโน้มราย หนึ่ง ชั่วโมง บอกกับเราเป็นคู่ขนานสีเขียวเป็น uptrend หรือ downtrend สมาชิกครับ เป็น downtrend เนาะ แล้วแนวต้านอยู่ตรงไหน เอาเมาส์จิ้มไปเลยครับ แนวต้านอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยหก เหรียญตอนนี้นะครับ อ่าถ้าเราลากตรงๆนะ เราต้องลากให้ตรงนะ เข้าใจนะครับ ตอนนี้อาเป็น downtrend นะครับ แล้วแนวต้านรายชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่นี่ถ้าเราเอาเมาส์จิ้มไปที่เทรนตอนนี้เลย สองพันสี่ร้อยหก เหรียญนะครับ แล้วราย สี่ ชั่วโมงก็อยู่ที่บริเวณนี้ครับ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญถึง สิบ เหรียญ เป็นแบบโซนเลยให้เป็นโซนไปเลย มันจะไปเป๊ะๆแบบเท่านี้เหรียญเท่านั้นเหรียญบางทีมันมีสะบัดหางได้นะครับ เหรียญสองเหรียญเนี่ย ดังนั้นเราก็เลยให้เป็นโซน ห้า เหรียญไปเลย ก็คือแนวต้านเทรนเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญถึง สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญนะครับ อยู่บริเวณนี้ ดังนั้นบริเวณนี้จึงเป็นแนวต้านที่วันนี้ต้องรอดูแล้วนะครับ ถ้าหลุดขึ้นไม่ได้ไปเจอกันที่เส้น เอ็ม เอ สีเหลืองข้างบนของราย หนึ่งชั่วโมงครับ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตอนนี้นะครับ ทะลุ สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญได้ไปเจอกัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เนาะ อ่า บอกให้รู้เนี่ยเทรนมันบอกให้รู้แบบนี้เลยนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับว่า trendline เนี่ยสำคัญและมันบอกหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องฝึกฝนไม่ยากครับ หลักการ trendline จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราเนี่ย ฝึกได้ไม่ยากครับ หลักการมีง่ายๆเองนะครับ เปิดไปที่หน้า สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม แล้วก็ลองเรียนรู้ฝึกฝนกันดูนะครับ ไปต่อเนาะ เมื่อเราได้ลาย หนึ่ง ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปต่อเลยว่า แล้วตอนนี้บอกอะไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเนาะ แนวต้านตอนนี้อยู่ที่โซน สองพันสี่ร้อยห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญนะครับ ทะลุได้ไปเจอกัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ยังอยู่ใน downtrend นะครับ ราย หนึ่ง ชั่วโมง ใช่ไหม ราคายังอยู่ใน downtrend เส้นคู่ขนานสีเขียวเห็นไหมครับ เพราะนั้นราย หนึ่ง ชั่วโมงยังเป็น downtrend อยู่นะ ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันนะครับ กำลังขึ้นมาเพื่อทดสอบเทรนด้านบนของคู่ขนานสีเขียวเนาะ ก็คือราย หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ไปกันต่อที่ time frame ราย สามสิบ นาที สามสิบ นาทีบอกอะไรกับเราล่ะ สามสิบ นาทียังบอกแบบเดียวกับราย ราย หนึ่ง ชั่วโมงเนาะใช่ไหม ใช่ แต่ว่ามันมีแต่ครับ แต่อะไร สามสิบ นาทีมันทะลุนะครับ มันทะลุ ทะลุยังไงนี่ครับ ราย สามสิบ นาทีบอกแบบนี้ครับ ไปกันเลย ตีเส้นเลย จุด สาม จุด ตีเส้นเทรนได้ เอามาเลย ด้านบนกดไว้อย่างนี้ครับ ปั้ง <laughs> ราย สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นลงมา เนาะ เอามาวางที่จุดด้านล่างฝั่งตรงข้ามที่ต่ำที่สุดเลยนี่ครับ ปังตรงนี้ คู่ขนานสีม่วงออกมาแล้วเห็นภาพไหมครับว่าอะไร ว่ามันเป็น downtrend มันเป็น downtrend แต่มันมีแต่แล้วครับ แต่อะไรครับ แต่ตอนนี้ราคาเจ้าราคาครับ มันทะลุ รายครึ่งชั่วโมงเริ่มมีปัญหากับกับ downtrend ซะแล้วทำไมครับ เพราะว่า รายครึ่งชั่วโมงเนี่ยจากการลงมา แล้ว swing high swing low swing high แล้ว swing low ทดสอบทดสอบอะไรครับ ทดสอบ trendline ด้านล่างของรายชั่วโมง เห็นภาพไหมครับ ไอที่สวิงอยู่เส้นสีดำเนี่ยกำลังทดสอบเห็นไหมครับ เส้นสีเขียวด้านล่างเห็นไหมเห็นไหม อ่าทุกท่านเห็นเนาะ เสร็จแล้วมันก็สร้างเทรนสีม่วงขึ้นมาเป็นเทรนสามสิบนาที หลังจากนั้น เบรกออกมาครับนี่ครับ นี่คือการเบรกออกมานะครับของ ราคาทองคำนะครับ break trend คู่ขนานสีม่วงซึ่งเป็น ของรายสามสิบนาทีนั่นเอง ดังนั้นรายสามสิบนาทีเป็น downtrend ใช่ไหม อ่ามีใครทราบบ้าง ตรงนี้เข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้ว เข้าใจขอห้าคนละสองตัวครับ นี่คือตัวอย่างของการ breakout trend นะสมาชิกครับ เทรนสีอะไร เทรนสีม่วงนะครับ การ breakout trend ของรายสามสิบนาทีสีม่วงออกมานะครับ เป็นตัวอย่างเลยนะ เข้าใจขอห้าคนละสองตัวโอเค เสร็จแล้วพอมันเบรกออกมาแล้วรายสามสิบนาทีมี มี pivot โชว์ต่อไหมไม่มีนะครับ ยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็เลยสามสิบนาทีก็ยังไม่ได้บอกอะไร เราก็เลยต้องลงไปดูที่ต่ำกว่ารายสามสิบนาที เพราะ pivot ยังไม่โชว์จุดสามจุดมาให้เรานะครับ ซึ่งเราก็เลย ยังไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่าหลังจากรายสามสิบนาทีเบรกออกมาแล้วเนี่ย แล้วมันเป็นอย่างไรต่อ ตอนนี้เนี่ยที่ง่ายๆเลยก็คือ เขาสร้าง เขาสร้างอะไรครับ เขาสร้างรางเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปสักครู่นะครับ นี่คือรางครับ ขยายมา จาก สองพันสี่ร้อยแปดจุดสี่ห้า นะครับ เห็นภาพไหมครับ ไฮที่ทำไว้ ก็คือเจ้าไฮที่ทำไว้นะครับ นี่ แล้วโลที่ทำไว้ก็คือ โคลนนิ่งเส้นแล้วเอาไปวางเลย โลที่ทำไว้ก็คือ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญเมื่อวานนี้นะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญเมื่อวานนี้ ดังนั้นนี่ก็คือรางพักตัวนะครับ รางพักตัวของราคาทองคำ ในเช้าวันนี้ในวันนี้เลยนะครับ มาจากไฮกับโลก่อนหน้าตรงนี้นะ พอเราหาจุดสามจุดเจอตรงนี้ใครเข้าใจครับ มันมี trick อยู่ตรงนี้ครับ trick ตรงนี้ของเรื่อง trendline นะครับ อ่า ซึ่งไม่มีในหนังสือเนาะ ก็ยังไม่เคยพูดมาก่อนนะครับ <laughs> trick ตรงนี้ พอเราหาจุดสามจุดเจอเราสามารถตีเส้นเทรนคู่ขนานได้นะครับสองจุดตีเส้นตรงได้หนึ่งเส้นแล้วโคลนนิ่งไปไว้ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ระหว่างจุดสองจุดนั้นก็จะได้คู่ขนานมาจากจุดสามจุด จึงเป็นที่มาของเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธว่าจุดสามจุดตีเส้นเทรนคู่ขนานได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันยังไม่เจอสามจุด แล้วมันเจอแค่สองจุด มันเจอแค่สองจุด victory <laughs> ถ้ามันเจอแค่สองจุด เราจะได้อะไรครับ เราจะได้แนวรับแนวต้าน นะครับตรงนี้สำคัญนะ เราจะได้แนวรับแนวต้านแล้วแนวรับแนวต้านนั้นก็คือแนวการพักตัวเพื่อรอเลือกทางต่อไปของราคาใน time frame นั้นๆ time frame ใคร time frame มันนะครับเวลามันเป็นอย่างนี้ในแต่ละ time frame เกิดที่ time frame ไหนเราได้แนวรับแนวต้านของ time frame นั้นและเป็น กรอบการสวิงพักตัวเพื่อรอเลือกทางเพื่อที่จะเลือกทางเพื่อที่จะ ได้จุดที่สาม แล้วตีเส้นเทรน นี่ก็คือ trick ตรงนี้เลยนะครับ หลายครั้งที่ ที่สมาชิกอาจจะได้ได้เห็นบทวิเคราะห์ของคุณยุทธนะครับบอกว่าตอนนี้เราได้กรอบกรอบการลงทุนออกมากรอบการสวิงเพื่อเล่น Channel Trade การที่จะได้เล่น Channel Trade นั้นท่านจะได้แนวต้านกับแนวรับก่อนแนวต้านแนวรับไม่ได้มาจากทฤษฎีดาวเพียวๆนะมันมาจากเทคนิค trendline ด้วยครับนอกจากทฤษฎีดาวแล้วเราได้เพิ่มจาก trendline นะครับ trendline ที่ยังไม่สมบูรณ์จะบอกกรอบแนวต้านแนวรับไว้สองจุดจุดบนกับจุดล่างแล้วจุดสองจุดนั้นท่านจะได้กรอบการวิ่งของราคาใน time frame นั้นนะครับหลังจากได้กรอบแล้วราคาก็จะสวิงอยู่ในกรอบเพื่อรอที่จะ break out พอ break out ปึ้งท่านจะได้จุดที่สาม พอได้จุดที่สามปุ๊บท่านสามารถตีเทรนแล้วรอการ วิ่งของราคาทองคำ หรือสินค้าโภคภัณฑ์ในตัวนั้นๆใน time frame นั้นได้เลย เทคนิคง่ายๆแบบนี้ ว้าวไหมครับสมาชิกว้าวขอห้าคนละสามตัวหน่อยครับ ไปต่อเลยนะ มาดูกันต่อครับเมื่อลายสามสิบนาทีบอกแบบนี้แล้วบอกว่าอะไรบอกว่ามันเป็นการพักตัว เนาะเป็นการพักตัวเพราะฉะนั้นการพักตัวนี้ขออนุญาตขยายขยายอะไรครับ นี่ครับขยายลูกศรสีดำออกมาไว้ที่ด้านบนหนึ่งอัน แล้วไปไว้ที่ด้านล่างหนึ่งอันแบบนี้ครับ โอเคไหมมาจากไหน สมาชิกอ่าตรงนี้มาจากไหนครับมาจากที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้กรอบการสวิงของราคาออกมา แล้วการสวิงของราคานี้ก็ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเบรก สองพันสี่ร้อยแปด เหรียญราคาจะขึ้นต่อนะครับถ้าหลุด สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญราคาก็จะลงต่อเส้นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ โอเคนะ แล้วเราก็ไปดูกันครับอ่าไปเขียนเลยลายสามสิบนาทีบอกว่าเป็นอะไร เป็นการ sideway โอเคป่ะโอเคนะอ่าลายสามสิบนาทีตอนนี้จึงเป็นการ sideway พักตัว เรียบร้อยครับ ให้เป็นสีเหลืองเลยนะครับสำคัญนะครับ แล้วลายสิบห้านาทีบอกอะไรกับเราไปต่อเลยนะ sideway ในกรอบนี้นะครับ ถึงลายสิบห้านาทีลายสิบห้านาทีตอนนี้บอกอะไรมาครับ บอกจุดสามจุดมาไหมอ่าจากกรอบสีเขียวอ่าสีม่วงนะครับ พอมันทะลุขึ้นมาใช่ไหมมันก็สร้างสร้างอะไรครับ พอทะลุกรอบสีม่วงออกมาสร้างจุดสามจุดที่ลายสิบห้านาที ดังนั้นตอนนี้เราจึงสามารถตีเทรนคู่ขนานลายสิบห้านาทีได้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเลยขยายมาครับ จะได้ตีกันง่ายๆ เส้นเริ่มเลอะแล้วนะครับ สมาชิก เพราะว่าเราผมไม่ได้ลบเส้นนะครับ นี่ก็คือลายสิบห้านาทีครับ บอกให้รู้ว่าตอนนี้แนวโน้มคือเป็น uptrend หรือ downtrend ล่ะ ให้เป็นสี สีอะไรดี สีอะไรดี สีทนได้ ให้เป็นสีดำ ให้เป็นสีดำเลยนะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้น เอาไปไว้ที่ด้านบน จุดด้านบนอยู่ตรงไหนที่อยู่ระหว่างนี่เลย สองพันสี่ร้อย เนี่ยครับ ปั้ง ได้กรอบการวิ่งของ ลาย ลายอะไรครับ ลายสิบห้านาที ลายสิบห้านาทีบอกให้เรารู้ว่าอะไรครับ บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เป็น downtrend หรือเป็น uptrend ครับ สมาชิกทุกท่าน ลายสามสิบบอกว่าเป็น sideway อยู่ในกรอบสีน้ำเงิน แต่ลายลายสิบห้านาที บอกให้รู้ว่าเป็นคู่ขนานสีดำ เป็น uptrend มาจากไหนครับ จุดสามจุดของลายตรงนี้ก็คือนี่ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เราก็ตีเทรนคู่ขนานสีดำได้เห็นไหมครับ เห็นภาพเนาะ เราก็ตีเทรนคู่ขนานสีดำได้ พอเราตีเทรนคู่ขนานสีดำเสร็จแล้ว เราก็เลยรู้ว่าลายสิบห้านาทีเป็น uptrend เพื่ออะไรครับ เพื่อขึ้นไปทดสอบ ทดสอบอะไร ทดสอบเส้นต่างๆของเทรนที่เราตีไว้ เส้นสีแดงคือของ time frame อะไรครับ อ่า มีใครจำได้ไหมทบทวนความทรงจำนิดนึง เส้นสีแดงคือลายสี่ชั่วโมงนะครับ ลายสี่ชั่วโมงกำลังทดสอบอยู่เลยเนาะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญโดยประมาณเนี่ยครับ เส้นสีเขียวคือลายหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ลายหนึ่งชั่วโมงเนาะ ก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ อ่า ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปด เหรียญเนี่ยครับ แล้วก็ คู่ขนานสีน้ำเงินเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกลุ่มโซน กลุ่มโซนของเส้น trendline เลยนะครับ เราก็เลยให้โซนไว้ที่ สองพันสี่ร้อยห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญเป็นโซนแนวต้านของเส้นเทรนเนาะ ตอนนี้ราย สิบห้า นาทีกำลังเป็น uptrend เพื่อที่จะดันราคาขึ้นไปทดสอบโซนนี้อยู่ ถามว่าจะได้ไหม เพราะตอนนี้ทดสอบสีแดงไปแล้วหนึ่งตัว เห็นภาพไหมครับ นี่คือการขึ้นทดสอบราคา trend สร้างเทรนนะครับ แล้วขึ้นทดสอบสีแดงตรงนี้ครับ ยังไม่ผ่านกำลังย่อตัวลงนะครับ แล้วอย่างไรต่อก็ต้องรอดูครับ ตอนนี้ทดสอบสีแดงอยู่นะครับ เส้นสีแดงเส้นแรกอยู่เนาะ เห็นภาพไหมครับว่านี่ก็คือแนวโน้มจาก trendline ล้วนๆเลยครับ สมาชิก สิบห้า นาทีเป็น uptrend โอเคครับ เราสามารถ crop ภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ สมาชิกทุกท่าน นี่ก็คือ trendline ที่เกิดขึ้นนะครับ จาก time frame ต่างๆเนาะ จาก time frame ต่างๆ ที่เราใช้หลักการจากเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ โอเคนะ เป็นทองคำเนาะ เป็นทองคำเนาะ อันนี้เลยครับ สินค้าคือทองคำ ใครเข้าใจขอห้าคนละสี่ตัวแล้ว เข้าใจขอห้าคนละสี่ตัวแล้ว หลักการนะครับในการเราที่เราตี trendline คู่ขนานนะครับ ใช้หลักการตีเทรนคู่ขนานของหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนำหลักการนั้นมาตีเทรนในทุก time frame แล้วเราก็สามารถนำรายละเอียดของแต่ละ time frame trend ของแต่ละ time frame นำมาเป็นแนวรับแนวต้านในการดูดูวางแผนพอร์ตการลงทุนได้แบบสบายๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากไลฟ์สดในวันนี้ครับ ถ้าเห็นว่าดี เห็นว่าเทคนิคต่างๆที่สอนมันดี มันน่าสนใจที่จะบอกต่อ ฝากรบกวนกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ กดแชร์เข้าไปในกลุ่มที่มีอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดเนื้อหาข้อความดีพอขอฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากกับทุกท่านครับ กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้คุณยุทธด้วยครับ สวัสดีครับ